เอาละครับ ก็กลับมาต่อกันที่เกม Grand Theft Auto ไฟว์ นะครับ แต่ว่าใน อี พี นี้เป็น อี พี พิเศษครับ เนื่องมาจากว่า Grand Theft Auto ไฟว์ นะครับ มีการปรับปรุงเวอร์ชันใหม่นะครับ ซึ่งสำหรับใครที่มีเวอร์ชันดั้งเดิมนะครับ ตอนนี้เนี่ยถูกเรียกว่า Legacy แล้วนะครับ แล้วก็เวอร์ชันใหม่นี้ถูกปรับปรุงพวกกราฟิกต่างๆนะครับ วันนี้ผมทำการดาวน์โหลดมาเรียบร้อยแล้วเป็นวันแรกเลยนะครับที่มันปล่อยให้ดาวน์โหลดแล้วก็เปิดให้เล่นนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยเมื่อเปิดเข้ามานะครับที่หน้าจอแรกมันจะมีเป็นออนไลน์ครับ มี จี ที เอ Plus นะครับ แล้วก็เป็น Story ซึ่งวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะลองเป็นโหมด Story นะครับ แล้วก็ตรงนี้ผมยังไม่ได้ลอง test เลยว่ามันสามารถเล่นได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมจะเข้ามาดูที่ Setting ให้ดูก่อนนะครับ ตัวพวกกราฟิก display อะไรพวกนี้ต่างๆเนี่ยผมปรับสุดเลยนะครับ ซึ่งอาจะมีเพียงแค่ล็อกตัว frame rate ไว้นะครับ หกสิบอ่าเอ่อ เอฟ พี เอส นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยผมจะเอาเป็น Maximum เลยนะครับ อาร์ ที ซึ่งมันก็จะปรับให้เป็น Ultra อะไรประมาณนี้ทั้งหมดเลยครับ ผมก็จะไม่ยุ่งอะไรนะครับ จะปรับแค่ตัวบนสุดครับ เดี๋ยวเราจะมาลองดูว่ามันภาพเนี่ยแตกต่างจากเดิมเท่าไหร่นะครับอ้อแล้วก็การ์ดจอของผมที่ผมใช้เนี่ยเป็น อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ นะครับ ก็ video memory เนี่ยจะมีอยู่ที่ สิบสองอ่ะหนึ่งสองสองแปดเจ็ด นะครับ ข้างบนนะครับ เราก็มีการใช้ในเกมนี้เนี่ยประมาณสัก หกพันหนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับ โดยประมาณนะครับ ไม่รู้ว่าพอเข้าไปในตัวเกมแล้วเนี่ยมันจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ความละเอียดที่ผมเล่นเนี่ยจะเป็นแบบ โฟร์ เค นะครับ สามแปดสี่ศูนย์คูณสองหนึ่งหกศูนย์ นะครับ โอเค ก็ผมอยากจะรู้ว่ามันแตกต่างจากตัวที่ผมเล่นอยู่นะปัจจุบันเนี่ย ซึ่งไอตัวที่ผมเล่นอยู่เป็นภาคเก่าเนี่ยอ่าเป็นภาค Legacy เนี่ยมันจะแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ แล้วก็ตัวภาคเก่าเนี่ยผมยังเล่นไม่จบนะครับ แต่ว่าใกล้จะจบแล้วนะครับ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าคลิปนี้ที่ลงเนี่ยจะไปถึง อี พี ไหนแล้วนะครับ เพราะว่าอาจจะประมาณสัก สามสิบ หรือ สี่สิบ อะไรประมาณนี้นะครับ ก็อย่างไรก็แล้วแต่เดี๋ยวตรงนี้ผมจะลงเพื่อ test ให้ดูว่าภาคใหม่หรือว่าเวอร์ชันใหม่เนี่ยมันจะสวยงามกว่าเดิมขนาดไหนครับ จะเห็นความแตกต่างหรือเปล่านะครับ โอเคพร้อมแล้วผมจะเข้าไป story นะครับ แล้วก็ตัวนี้เหมือนมันบอกว่ามันสามารถ transfer save อะไรพวกนี้ได้ แต่ว่าผมน่าจะไม่ได้ทำอะไรนะครับ ก็คือเข้ามาเนี่ยคาดเดาว่าน่าจะให้เล่นเกมใหม่เลยนะครับ แล้วก็พวกซับไทยอะไรพวกนี้ยังไม่ support นะครับ เพราะว่าตัวโปรแกรมที่เอาไว้ทำการลง mod ของตัว Grand Theft Auto ไฟว์ เนี่ยหรือ จี ที เอ เนี่ยเขายังไม่ support สำหรับเวอร์ชันนี้นะครับอ่ะโอเคก็เป็นการเริ่มต้นใหม่เลยนะครับ แล้วก็เป็นศัพท์ภาษาอังกฤษนะครับเหมือนเดิม อ่ะมาลองดูครับว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ หรือว่าภาพเนี่ยจะสวยกว่าเดิมขนาดไหน ถ้าที่ผมดูตอนนี้ก็ เหมือนผมจะไม่เห็นความแตกต่าง <laughs> โอเค ก็เดี๋ยวดูไปก่อนละกันครับ เพราะว่าบางทีแล้วมันจะอาจจะปรับปรุงพวกเอ่อ ซี จี ใหม่หรือว่ารายละเอียดในเมืองอะไรพวกนี้ใหม่นะครับอ่ะมาลองดูก่อนมาลองดูก่อน โอเค ตอนนี้ผมลองมอนิเตอร์ตัว จี พี ยู ก็ขึ้นไม่เต็มนะครับ ซี พี ยู ก็ไม่เต็มด้วยนะครับ โอเค เหมือนอาจจะไม่ได้กินสเปคอะไรเท่าไหร่ หรือว่าอาจจะยังเห็นไม่ชัดว่า โอเค มา เราลองทำตาม quest ก่อนครับ ไปไปเข้าไปเข้าไปเข้าไป
Come on!
เข้าไปครับเข้าไปเข้าไปเอ้ยทำไมนี่ช้า
We didn't do shit to you.
ก็จะเริ่มจากเป็นเวอร์ชันเอ่อเป็นเนื้อเรื่องตอน prologue ครับโอเคเขาเป็นตั้งเราเลยเรียบร้อยมา
Load it in.
ผมจะไปแบบเร็วๆแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยว cutscene อะไรพวกนี้เนี่ยผมจะไม่ได้ข้ามนะครับเดี๋ยวจะให้ดู cutscene ด้วยเพราะว่าจะได้รู้ว่าตัว cutscene เนี่ยถูกปรับปรุงหรือว่าเหมือนเดิมอะไรยังไงบ้างนะครับคือต้องบอกก่อนนะครับว่าไอ้เวอร์ชันที่ผมเล่นอยู่ก่อนหน้านี้เนี่ยเป็นเวอร์ชัน Legacy เนี่ยก็สวยแล้วนะครับผมคิดว่ามันเป็นภาพที่แบบค่อนข้างสวยเลยผมไม่แน่ใจว่าตัวเก่าเนี่ยผมปรับแบบ
Slow and steady.
สุดหมดหรือเปล่านะครับแต่ว่าตรงนี้ปรับสุดหมดก็เหมือน
That's the score.
หรือว่าตาผมไม่ถึงว่าผมว่ามันก็ไม่ค่อยแตกต่างจากเดิมเท่าไหร่นะอ่ะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนนะ
Oh, there's enough here for us all to enjoy.
ครับ
Depends on how you look at it.
ไปครับไปไปตอนนี้อยู่ในช่วงที่กำลังวัยรุ่นนะครับ
What's the holdup?
ปล้นแบงค์ปล้นแบงค์ซึ่งแน่นอนครับนี่ก็คือไมเคิลแล้วก็เทเวอร์นั่นเอง
I got him!
แล้วก็ซีนี้ครับมันจะมีผลในเรื่องของอนาคตด้วยนะครับดันพูดอะไรก็ไม่ รู
Thousand things every day.
้
How about you make sure this is one of them?
คนเราเนี่ยมีเรื่องให้จำเป็นร้อยเป็นพันนายเลือกที่ไม่จำเรื่องนี้สักเรื่องได้ไหมโอเคไปครับ
You didn't have to do that!
Let's get going!
ไปไปไปไม่ต้องเถียงกันรีบไปรีบไป
Later.
ได้เงินมาแสนเจ็ดนะครับตอนนี้
Come on!
วิ่ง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 เออเท่าที่ผมสังเกตเหมือนว่าตัวเสื้อโค้ทเนี่ยจะสวยกว่าเดิมหรือเปล่าหรือว่าอวยก็ก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวลองดูก่อน
I'm setting the charges.
ไปครับ cover ครับ
They're on a timer.
ช่วงแรกๆก็จะเป็นการสอนพวก cover สอนยิงสอนวิ่งอะไรประมาณนี้นะครับโอเคด้วยความที่ว่าผมเล่นมาจนจนแบบค่อนข้างถนัดละก็เลยไม่ต้องนั่งนั่งไล่ปุ่มใหม่นะครับไปครับอันนี้ออก cover ปับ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 วิ่งไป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 
Hit the shutter switch.
แล้วก็ตรงนี้ผมปรับไออีกอันหนึ่งก็คือตัว
Resistance!
auto
To go down
อ่าเรียกว่าช่วยเล็งนะครับปุ่มช่วยเล็ง
Come on!
มันจะได้ทำให้เล็งได้ง่ายขึ้นเออเดี๋ยวเดี๋ยวขอ cover ก่อนฮึบนี่ครับมันก็จะช่วยแบบให้เราแบบเล็งได้ง่ายขึ้นนะครับไม่งั้นเนี่ยใช้จอยเล่นคือมันค่อนข้างจะยากมากอึ๊บเอ้ยเดี๋ยวพลาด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 ไม่แม่นเลยอะเทเวอร์ตอนนี้นายฮึบโอเคอันนี้ตายหรือยังไม่รู้ครับน่าจะยังไม่ตาย
Answered the wrong call!
ฮึบโอเคเฮ้ยยังไม่ตายโอ้โห
Press forward!
อ่ะก็ให้เปลี่ยนเป็นไมเคิลครับเอาไมเคิลไปบู๊ดีกว่าฮึบโอเคทีเดียวตายไมเคิลเอ้ยนี่ยังไม่ตายเลยเนี่ยยิงกันยังไงเนี่ยโอ้โหมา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 
Going forward!
นี่หนึ่งตัวหนึ่งนัดไปเฮ้ยยังไม่ตาย
Bring 'em! This is fucked, man!
ข้างหลังยังไม่ตาย
Thing is blown!
ยิงรอดยิงรอดโอเค
It's still wide open!
โอ้โหยิงให้ตายหน่อยสิพวก
Move! Come on!
ยังมีตัวหนึ่งครับยังไม่ตาย
Might have bailed!
ผมเอาตัวนี้ก่อนเอาตัวนี้ก่อน
Wasn't in the job description! What the fuck is this?
โอ้โหแล้วชอบขึ้นมาตอนที่เรารี reload ด้วยไม่ตายใช่ไหมโอเคเรียบร้อยไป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 วิ่งไปที่รถวิ่งไปที่รถปัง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 โอเคเรียบร้อย
Let's go!
มีไหม
Let's go!
ก็อยู่ที่เมืองรูเออเดี๋ยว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 ไอ้นั่นมันขับรถไป โอเคไม่ได้หนีเราใช่ไหม ปึ้งปึ้งปึ้ง เรียบร้อยไปคือรถครับอ๋อมันเป็น cutscene มาจอดตรงนี้ใช่ไหม ตอนนี้เรายังคงเป็นผู้โดยสารอยู่นะครับ
Fucking put that bitch's face against the glass.
จำได้คร่าวๆว่าเหมือนเพื่อนมันจะตายหรือเปล่าวะ
<laughs> You see that?
ตอนนี้เนี่ยมารอดอยู่สี่คนนะครับแล้วก็ผมเหลืองเนี่ยชื่อแบรดนะครับก็ จะมีในเรื่อง อ่าถ้าผมจำไม่ผิดรู้สึกว่าเทเวอร์เนี่ยจะเข้าใจว่าแบรดยังไม่ตายนะครับแต่จริงๆแล้วน่าจะตายเรียบร้อยแล้วนะครับ ปั๊ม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 เนี่ยเทเวอร์ตอนที่หัวยังไม่ล้านนิดหน่อยอ้าวเรียบร้อยเท่ากับตอนนี้เหลือแค่สามคนครับไมเคิลเทเวอร์แล้วก็แบรดนะครับ บ้าเอ้ยปึ้ง เรียบร้อย แล้วก็ถึงตาเราขับรถบ้างนะครับโอ้ก็ถือว่าสวยกว่าเดิมนะครับแล้วก็การ์ดจอเนี่ยขึ้นมาประมาณแป
We move quick, we can beat the train!
ดสิบกว่าๆนะครับแปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ก็ไม่
We're getting there!
ถึง ร้อยนะครับแล้วก็ไม่ได้แบบ peak มากนะครับ
Coming our way!
Be cool!
ส่วนซี
We ain't made this car yet.
พี ยู ก็ไม่ขึ้น เลยนะครับเอ้ยเกือบเกือบชนเกือบชน
Man, I'll believe in this bird when I get eyes on it.
โอเค ก็ขับไปครับตามแผนตามแผน
Roadblock!
บ้าเอ้ยถนนโดนปิด
Beat the train, man!
อ๋อโอ เคผมมองไม่เห็นโอ้ยแต่ถือว่า สวยกว่าเดิมหรือเปล่าไม่รู้คือ background ด้านหลังเนี่ยแสงอะไรพวกนี้เหมือนจะสวยกว่าเดิมครับซึ่งอย่างหนึ่งที่ถูกปรับปรุงแน่ๆก็คือเรื่องแสงนะครับอ๋อผมลืมดูเลยเมื่อกี้ผมเปิด Ray Tracing หรือเปล่าวะไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามีให้เปิดหรือเปล่านะครับมันเป็นฟังก์ชันของ พวกการ์ดจอ NVIDIA อะไรประมาณนี้นะครับ
Way to the chopper.
No, hey!
อ๋อเนี่ยครับคือแสงที่ออกมาเนี่ยข้างหลังเนี่ยถือว่าสวยมากแต่ว่าผมเล่นในเวอร์ชัน Legacy ก็ก็เหมือนจะเห็นแสงอยู่ครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบสดใสหรือว่าชัดเจนขนาดนี้นะครับพวกแสงสะท้อนแสงจากแสงอาทิตย์อะไรประมาณเนี้ย
Chopper.
โอเคไหนล่ะเฮลิคอปเตอร์โอเคแล้วก็นี่น่าจะเป็นตำรวจที่ร่วมมือกับไมเคิลนะครับ อ่ะผมผม spoil ไปเลยกันเพราะว่ามาถึงตรงนี้เนี่ยคิดว่า หลายๆคนน่าจะรู้ในเรื่องอยู่แล้วนะครับ ยิงดิโอเคเรียบร้อยครับ <laughs> ไมเคิล เผยตัวให้ยิงเลยโอ้ฉันกำลังจะตายแล้วนายหนีไปก่อนไม่ฉันจะไม่ทิ้งนายนะไมกี้ ไปซะฉันกำลังเลือดออกจะตายแล้ว ฉันนอนทับกระเป๋าเงินไม่อยู่เลยส่วนเทเวอร์ไม่มีอะไรเลยนะครับนี่ตายซะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราสามารถยิงรถได้หรือเปล่าวะปุ๊บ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 เดี๋ยว ขอยิงรถหน่อยขอยิงรถหน่อยอยากได้ให้รถระเบิด ปั๊ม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 โอ้ยิงรถไม่ระเบิดไม่ได้เลย เพราะว่ามันเลยให้ auto นะครับ ยิงรถระเบิดยิงรถระเบิด มันไม่ระเบิดอะ แต่ว่ากระสุนอันนี้ไงระเบิดแล้วยิงฟรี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 ปั๊ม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 ไม่น่าตายนะครับตรงนี้เอ้ยมันมีตายด้วยนะ ปั๊ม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 อ่ะโอเค cutscene ครับ สู้ไม่ไหวแล้วสู้ไม่ไหวแล้วหนีดีกว่า เฮ้ยเธอ รอก่อนรอก่อน ขอยืมตัวแป๊บนึงอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
Fucking stay back, you lunatic!
อย่าเข้ามานะ เว้ย
He's fucking dead!
ไม่งั้นมันตาย ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
Go! Go!
ไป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 จับมัน เออผมกำลังสงสัยอยู่เทเวอร์เนี่ยมันหนีไปตัวเปล่ามันได้เงินหรือเปล่าครับเพราะว่าตอนที่เราเจอเทเวอร์ใหม่รู้สึกว่าเทเวอร์มันจะมีเงินเป็นแสนเลยหรือเปล่า ถ้าจำไม่ได้นะครับแต่ว่าเงินเมื่อกี้อยู่ที่ ไมเคิลแน่นอนครับเราก็ cutscene นะครับตัดกลับมา เป็น งานศพนะครับของไมเคิลนั่นเองครับ
Good husband, not always a good citizen.
โอเค แม้ว่าเขาจะไม่ใช่
He did not die
ประชากรที่ดีเสมอไปแต่เขา <laughs> เขาก็ไม่ได้ ตายแบบฮีโร่ด้วย
but he was a man. Our Lord
เขาเป็นแค่ผู้ชายคนหนึ่ง
was crucified.
แล้วก็อ้อนี่นี่นี่ผมเห็นละไอเนี่ยคือร่วมมือแน่นอนครับชื่ออะไรวะผมจำชื่อไม่ได้ละ
Should not die.
เดฟนอร์ตันหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับถ้าผิดต้องขออภัยด้วยพอดีผมเล่นในเรื่องทางฝั่งของ เอฟ ไอ บี มันมันผ่านไปประมาณหนึ่งละ
And this,
อะไรนี่ก็คือไมเคิลตัวจริงครับ ก็เปลี่ยนจากเอ่อไมเคิล
Father,
ทาวเซ่หรือเปล่าไม่แน่ใจหรือทาวซี่นะครับเปลี่ยนเป็น
know that you will show
ไมเคิลเดอะซานต้าแทนนะครับ โอเค จบ ตัว prologue ครับนำเรื่องของ Grand Theft Auto ไฟว์ ครับต่อไปก็จะเป็นการเข้าสู่เนื้อเรื่องหลักครับในปัจจุบัน ก็เดี๋ยวผมจะเล่นไปประมาณนึงแล้วกันนะครับจะได้เห็นว่าเอ่อโอ้เหมือนภาพจะชัด ขึ้น
Your son, James. He's a good kid.
ลูกชายของ คุณเจมส์เขาเป็นเด็กดีหรือเปล่า
He's a good kid.
เหมือนว่าถ้าให้ดูจากตรงนี้นะ ครับดูจากลายกระเบื้องด้านหลังเนี่ยคือ
Good kid. Why?
สวยเลยนะครับ แปลว่าตรงนี้
Does he help the fucking poor?
เนี่ยน่าจะมีการปรับปรุงภาพแน่นอนละเพราะว่าผมจำได้
No. He sits on his ass all day,
ว่า ถ้าเป็นเวอร์ชั่นก่อนหน้านี้เนี่ย
smoking dope and jerking off while he plays that fucking game.
แสงเงานะครับ สีเนี่ยจะไม่ได้ขนาดนี้นะครับแล้วก็พวก
If that's our standard for goodness, then no wonder this country's screwed.
วัสดุต่างๆเนี่ย จะไม่เหมือนนะครับ
And what about you?
โอเคแต่ นี่ ถ้าดูจากเนี่ยอย่าง โซฟาหนังอะไรประมาณนี้คือดูรู้เลยว่ามันเป็นวัสดุที่ทำมาจากหนังอะไรประมาณนี้นะครับน่าจะถูกปรับปรุงแหละนะครับแต่อาจจะไม่ได้
What about me? Hey,
แบบ
I didn't have the advantages that kid has.
เอ ่อเยอะแยะมากมายนะครับ
By the time I was his age,
ต้องสังเกตหน่อยถึงถึงจะเห็น ความความแตกต่างแต่ว่า
I'd already been in prison twice. I robbed banks.
อาจจะต้องไปเปิดเปรียบเทียบ กัน
I ran whores. I smuggled dope.
อ้อไม่ได้สิเพราะ ว่าในเวอร์ชันเก่าเนี่ยรู้สึกว่าผมจะไม่ได้
And you consider them achievements.
ปรับภาพสวยตั้งตั้งแต่ แรกผมจะเริ่ม
These were the opportunities I had.
ปรับภาพ
At least I took them.
สวยๆ เนี่ย ตอน ช่วง ประมาณสัก
And where did these opportunities get you, Michael?
อี พียี่สิบสามสิบ ประมาณนี้นะครับ
They got me right fucking here. The end of the road.
แต่ว่ารู้สึกว่า ภาพ
With a big house and a
ถ้า ผมจำไม่
useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit.
ผิด น่าจะสวยกว่าเดิม นะครับแล้วก็
Oh, I'm living a dream, baby.
ส่วน ซับไทยเนี่ย เดี๋ยวต้องรอให้ตัว
And that dream is fucked. It is
โปรแกรมที่ไว้สำหรับลง
fucking fucked.
mod เกม จี ที เอ เนี่ยเขามีการปรับปรุง
Let it all out.
ครับเพราะว่าล่าสุดผมเข้าไปดูมาแล้วไปเช็คมาแล้วนะครับ
I think I just did.
ยังไม่มีการปรับปรุงครับแล้วก็ในตัว
Oh,
โปรแกรมในการลง mod เนี่ย
well, I
ก็ยังไม่ ได้มีการเพิ่มตัว
think that's all we have time for.
จี ที เอ ที่เป็นเวอร์ชัน
The same time next week.
เวอร์ชันนี้เข้ามานะครับเวอร์ชันใหม่เข้ามา
I guess.
โอเคผมก็หวังงั้นแหละ
I gotta tell you, I ain't sure this shit is working for me.
หมดเวลาหมด เวลา
Hmm. Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process.
แล้ว ก็เดี๋ยวไงนะ ต่อนะอ๋อโอเค เดี๋ยวเราไม่ได้เล่น อี พี แรกเราน่าจะ ไม่ได้เล่นไมเคิลนะครับผมจำได้ละเราน่าจะได้เล่นเป็นแฟรงกินโอเคไมเคิลก็เดินออกมาครับ
Whatever you say,
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ถ้าสมมติว่าติดลิขสิทธิ์เนี่ยผมขอตัดเพลงไปนะครับปิดเพลงไปคิดว่าน่าจะติดลิขสิทธิ์แน่ๆนะครับก็ขอตัดเพลงไปนะครับเพลงตรงนี้จะหายไปแน่นอนนะครับ ผมจำได้ละตรงนี้ติดลิขสิทธิ์แน่เลยเพลง ตูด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  ถือว่า ไม่แน่ใจว่า ซี จี เขาทำใหม่หรือเปล่านะครับแต่ว่าภาพในเกม จี ที เอ ส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ใช่ ซี จี เท่าไหร่นะครับก็คือจะเป็นภาพที่แบบมาจากในเกมเลยนะครับ น่าจะใช่ ผมกำลังพยายามดูพื้นดูพวก background ดูอะไรพวกนี้ต่างๆอยู่นะครับก็ คิดว่า น่าจะเหมือนเดิมสักส่วนใหญ่นะครับ โอเค แล้วก็ถ้าจะไม่ผิดน่าจะนั่งสูบบุหรี่ใช่ไหมแถวนี้ คนไร้บ้านคนไร้บ้าน
I know just how you feel.
โอเคแล้วก็เหมือน เดี๋ยวก่อนนะ
Man, shit gotta be around here somewhere.
ถ้าผมจำไม่ผิด อี พีแรกเนี่ย น่าจะเป็น
Unless they buried it under the sand, fool.
นี่ไงแฟรงกินกับ
Another brilliant Lamar Davis production.
เพื่อนของ เขานะครับรามา
Man, fuck you. Hey, excuse me, homie.
ก็กำลัง เถียงกัน
Can you tell me where Berto Beach House is?
หาบ้านครับหา บ้าน อ๋อไม่ทราบว่าคุณอ่ารู้จักบ้านนี้
No, homie, I cannot.
ไหมอ่าไม่ไม่ไม่ผมผมไม่ใช่คนแถวนี้หรอกนะ
Actually, yeah.
อ๋อเดี๋ยวก่อน เหมือนว่าจะตรงไปตรงนั้นด้านขวา
That house right there,
นั่น
yellow stairs.
บันไดสีเหลือง
Yeah, good looking out, homie.
ขอบคุณนะครับ
Appreciate it.
Man, get your stupid ass on.
นี่นายบ้าเนี่ยจะไปบอกเขาทำไมเนี่ย
Damn.
จะไปถามเขาทำไม
You ask him if he knows the fucking owner.
เราเนี่ยมาทำอะไร
Or better yet, do some skywriting, bitch.
ที่มันแบบลักลอบผิด กฎหมายจ
There's a couple niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize.
ริงๆมันก็ไม่ผิดกฎหมาย หรอก นายต้องการจะเขียนป้ายอันตัวใหญ่ๆประกาศเขาเลยใช่ไหมเนี่ย
What you don't realize is we ain't boosting. This shit is legit business.
ก็เหมือนก็ประมาณว่าสองคนนี้เนี่ยยังทำ
Legit? Oh, yeah, I forgot, huh?
อยู่ใน
four oh one K's, tax returns and all?
ร้าน ขายรถนะครับซึ่ง
Yeah, right.
ต้องบอ กว่ามีนอกมีในนิดหน่อยนะครับ
You all pumped up on doing this lick, nigga.
ก็คือ ขายรถ แพงๆนะครับแล้วก็
I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool.
ให้คนซื้อเนี่ยผ่อนไม่ไหวแล้วก็
Cool.
Cool.
พยายามยึดรถนะครับซึ่ง
Cool what?
วันนี้แหละที่มันจะมาทำภารกิจก็คือยึดรถ
Slinging dope and throwing up gang signs? Yeah, right.
เป้าหมายนะครับ สองคันนั่นเองก็มาสองคนครับ
Whatever, homie.
และโอ้เดี๋ยวๆอันนี้ทำใหม่แน่นอนครับดู
Yeah, homie, this the spin mart right here. Your boy Simeon wanted bullshit.
ต้น กระบองเพชรครับรู้สึกว่า
Man, get your ass in there.
สวยงาม เลย โอเคอัน เนี้ยเปลี่ยนไปแน่นอนที่เห็นได้
In your ass, fool.
ชัดเลยนะครับ
Always trying to boss somebody.
โอเคแล้วเราก็
Come on.
เดินไปครับ เอ่อกำแพงผนังน่าจะโอเคน้องแมวมีอยู่แล้วนะครับถูกเพิ่มมาในเวอร์ชันก่อนนี้อยู่แล้ว
Yeah, and all this shit paid for with bad credit.
โอเค ขยะถังขยะ โอเคถ้าสมมติว่าดูใกล้ๆอย่างนี้เหมือนทำใหม่จริงครับโอเคเราเลือกมาหนึ่งคันนะครับอ่ะผมเอาสีแดงแล้วกัน ไปไปนายนายไปคันนู้นนาย
Like that?
ไปคันนู้น
Talking big dick on a nigga, huh?
ตรงนี้ผมไปดูแล้วว่า เงื่อนไขในการ
Shit, for real, homie.
ได้เหรียญทองคืออะไรนะครับก็ เดี๋ยว
Damn, this motherfucker got robo-roof and everything, nigga.
เราเราเล่นไปก่อนแล้วกันนะ ครับผมจำไม่ได้ละเหรียญ ทองคืออะไรบ้าง
He should have The Nizzo.
แต่จำได้ว่ามันอย่างหนึ่งคือมันมัน แข่งกันอยู่นะ
You gotta grind to keep that shit.
ครับ แล้วก็มีสอนนะครับ
Now it's back on us.
เปิด
Hell yeah, I wanna see what it do.
หลังคา โดยการกด
Hey, hit me on the speakerphone, Law.
ขวาค้าง
Oh, it's like that?
อ่าไป แล้ว
So, homie.
โอเค ช่วงแรกๆเราขับตามไปไปก่อน แล้วก็เหมือนอย่าต้องอ่าอย่าให้รถชนด้วยหรือเปล่า ไม่แน่ใจ
Right up here, homie. I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
เดี๋ยวตรงนี้โอเค ฟืบ
Okay.
เราไม่ต้องรีบครับ เราไม่ต้องรีบ ยังไงเราต้องขับตามมันอยู่แล้ว มันไม่มีเส้นทางขึ้นนะ
Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie.
ครับ
The Simeon ain't about to dock my pay again.
แล้ว ก็เราต้องกด
Man, if you need some bread, I can hook you up with J B's tow truck.
อ๋อโอเค กดบี นะ ครับเพื่อมอง
It ain't got glamour, but it's some money to be made.
So him and Tanya can smoke crack in peace?
กด บี หรือกดปุ่มแดงเพื่อมองเอ่อตัวราม่านะครับ
Homie, I'm good.
รู้สึกว่าเราต้องมองราม่าประมาณสิบวิหรือเปล่าวะ ฮึบโอเค ใจใจเย็นใจเย็นใจเย็น อ่าอันนี้ผมขอมีสมาธิกับการขับรถหน่อยนะครับ อาจจะไม่ได้ดูบรรยากาศภายในเมืองอะไรมากมายครับ แต่ว่าสามารถไปลองดูดูได้ครับ ว่ามันสวยเดิมเออสวยงามกว่าเดิมขนาดไหน รู้สึกว่าที่ปรับปรุงแน่ๆคือน่าจะเป็นฉากที่เป็นฝนตกนะครับ แล้วก็พื้นมีน้ำนองอะไรประมาณเนี้ยคิดว่าน่าจะใช่
Up here, through the studio. Let's show these movie people how we do.
เออโอ้โห นายขับชนเลยเหรอเนี่ย แล้วก็ตรงนี้เข้าไปโอเค อันนี้ต้องห้ามชน
No idea.
ห้ามชน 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 โอเค ไม่ต้องรีบครับไม่ต้อง รีบ
Oh, we filming shit here, huh?
เออหลบไป อย่าชน อย่าชน อันนี้เขาเปิดให้ออกทางนี้ ฮึบ แล้วก
Keep busting, low.
็ โอเค
Please, homie.
มอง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  เออเดี๋ยวเลี้ยว ได้อยู่ครับ ได้อยู่ จะพยายามใจเย็นครับ ไม่ต้องแซงนะครับ ไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบ เพราะว่ามันไม่ขึ้นเส้นทางมาให้เราอยู่แล้ว
To the left, to the left.
Turn left turn left โอเค
All right.
รับทราบ รับทราบ
I'm schooling your ass, boy.
แล้วก็ตอนนี้จะเป็นการสอนเอ่อรถดำนะครับ
Whatever you say.
รถลอย โอเค เราขับช้าๆแหละไม่ต้องลอย เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวเราลอยแล้วมันเป็นชนมันนะครับ
Hey, be careful.
โอเค รถพังหรือเปล่าไม่รู
I'm thinking left.
้
Oh, God. Fine.
โอเค left นะครับ left left ฝืน
Damn, dog, how much we getting for these repos?
ไปไหนอะ
I'm gonna be one reluctant motherfucker giving this up.
โอเค เฮ้ย
Man, there's enough bad credit going around, homie. It's like it's an endless supply in this fucked up ass country.
โอเคไปขับตามขับตามเดี๋ยวมันจะ มีจุดที่เราจะต้องใช้ perk นะครับ เราสามารถใช้ perk ตั้งแต่แรกนะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ว่าเราจะควรจะใช้ perk ตรงไหนนะครับ เพื่อทำการแซงราม่านะครับ โอ้ชนกันชน กัน
We going right.
turn right turn right โอเค
Man, cool, homie.
Left through the parking lot.
left left โอเค
But I hear you.
Remember, this is your Terrier's car.
แล้วก็ผมจำได้ละ ใกล้ๆตรงนี้แหละที่มันจะเข้าอุโมงค์นะครับสองอัน
Hey, screw you too, homie.
ฝืน ฝืน โอเค น่าจะเป็นแถวๆนี้นะครับ เดี๋ยวพอเราเข้าอุโมงค์ โอเค ผมจะใช้ perk เลย หืนหืนเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรถมันจะเหิน รถมันจะเหิน โอเค เราจะใช้ perk ประมาณนี้นะครับ เอ้ยอย่าแซงอย่าแซงโอ้ยขนาดใช้เปิร์เนี่ยอย่าแซงอย่าแซงอย่าแซงโอเคเราชนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็น cutscene ที่เราจะต้องหนี ตำรวจ
What you going slow up the road for, dog? Move over so the traffic can flow through.
เป็นไงล่ะเป็นไง ล่ะ
Whatever, nigga. I let something flow through your ass.
Dog, I ain't too sure that joke worked, dog.
เออเหมือน หน้าหล่อขึ้นเนี่ยลา ม่า
Oh, shit.
เพราะตอนแรกลาม่าหน้านี่แบบ
Oh, shit, it's lunchtime.
ไม่ได้เลยครับ ถ้าจำไม่ผิด
Be cool, fool. We got the paperwork.
Whatever, you explain that shit. I see you at the dealership.
อ่า see you ไปไปไปเดี๋ยวเจอ
Explain that shit my ass.
กัน แล้วก็ตำรวจมาครับตำรวจมาเราหนีเราหนีนะครับเดี๋ยวขอดูก่อนว่าเส้นทางที่จะมุดได้ระหว่างตึกมีตรงไหน บ้างนะครับฮึบตรงนี้ตรงนี้ฮึบฮึบนะครับแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ตรงนู้นโอ้ยชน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 เฮ้ยตำรวจตำรวจมาอย่างเร็วเลยตำรวจทำไมเทพจังเนี่ยฮึบโอเคขอดูตรงนี้หน่อยฮึบเฮ้ยตำรวจมาไม่ใช่ละไม่ใช่ละตำรวจเนี่ยปกติแล้วมันเข้ามาในซอยไม่ได้นะครับไม่ใช่ละไม่ใช่ละโอเคงั้นเดี๋ยวผมขับไปก่อนแล้วกันนะครับเหมือนว่ามันจะบั๊กหรือเปล่าวะปกติตำรวจมันมันไม่น่าจะเข้าซอกเข้าซอยได้นะโอเคหลบตรงนี้แหละซอยเยอะดีเราจะเอาไว้ตรงนี้ครับเราสามารถกด
Well, fuck this.
A ค้างนะครับเพื่อทำการดับเครื่องได้ฮึบดับเครื่องก่อนแล้วก็จริงๆเราต้องคอยดูตำรวจด้วยนะครับว่ามันจะมีตำรวจที่แบบจอดรถแล้วก็เดินลงมาดูตามซอยตามอะไรอย่างเงี้ยแหละโอเคตรงนี้เนี่ยรอสักพักหนึ่งนะครับจบไหมจบไหมจบไหมเดี๋ยวผมขอดูก่อนไอ้ตำรวจข้างหน้าเนี่ยมันจะลงมาจอดลงลงมาดูหรือเปล่าแต่ว่าตรงนี้เนี่ยโอเคเรียบร้อยครับไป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 แล้วก็กลับไปที่ร้านขายรถนะครับ Dealership ที่เราทำงานอยู่ฝืนเมื่อกี้เหมือนกระแทกไปรอบหนึ่งไม่รู้ว่าโดนโดนหักเหรียญทองหรือเปล่าอ่าแต่แต่ไม่เป็นไรอันนี้แค่ลองเล่นเทสดูเฉยๆนะครับว่าภาพเนี่ยสวยงามหรือว่าเอ่อแตกต่างจากเดิมขนาดไหนคิดว่าแตกต่างจากเดิมครับเราก็โอเคถ้าจะไม่ผิดรู้สึกว่าเนื้อเรื่องตอนนี้นะครับน่าจะเจอนะ ครับ
I don't get you.
จริงด้วย
You are a racist and I don't like it.
เจอลูกของไม เคิลนะครับ
And I will not sell you this car.
ก็คือ จิมมี่นั่นเอง
I will not.
จิมมี่ อยากได้รถครับ
You make my skin crawl, you neo-Nazi.
ก็เลยหลงกล
Hey, you are all the same.
dealer ซีเมียน
This racist insulted me.
Hey, what's up, fool?
ซีเมียนเวลาคุยเนี่ ยเขาชอบดึงแบบประมาณว่า
You call him a nigga. No, no, I'm not calling nobody a nigga.
อ๋อนี่ นาย
Wait, what the fuck?
อะไรเนี่ยเอ่อ
I, I mean,
กดขี
N-word.
่
I, I, that, that's not cool, man.
เชื้อชาติอะไรประมาณนี้นะครับ
I, I didn't say that. You fucking right, and you better keep it right, because this man right here
แต่สุดท้ายเนี่ยจิมมี่ก็
is an international businessman, a multicultural.
หลงกลนะครับต้องผ่อน
That I could not have said better myself.
รถคันสีเหลืองนี้ เอส ยู วี คันนี้นะครับแล้วก็เลย
But seriously, maybe he's not a racist.
ไม่ได้มาครับที่ว่า จะให้ เอ่อแ
But I don't think that he is man enough
ฟรงกินนะครับ กับเพื่อนของเขาราม่าเนี่ ยไปยึดรถคืนนั่นเองนะครับอ๋อไม่ใช่รา
for a car like this.
Wait a second.
ม่าจะบอกแฟรงกินคนเดียวนะครับ
<laughs> This guy right here, him,
แล้วก็สุดท้ายก็เลยได้รู้จักแล้วก็ได้เจอกับไมเคิล
look at him a pirate.
นั่นเอง
That's a real man's car.
ซึ่งเมื่อกี้ผมดูนะ ว่า
I think you are right, Lamar.
ซีเมียน นะครับ
You need a tax rebate.
สวยงามกว่าเดิมนะครับ
I understand.
มีการปรับปรุง
Money is an issue.
ความละเอียดนะครับ ของ
Money isn't an issue.
ตัว
This is the best part.
เอ่อ character ของตัว
Watch this. We gonna really make it.
ละครด้วยนะครับ
Look at all this full money. Watch this.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีกระซิบ
Look,
อะไรเนี่ย
I gotta go. Hey, Simeon, I'm out. I'll holler at you, homie.
ผมไม่เอานะ ผมไม่อยากยุ่งด้วย กลับบ้านละ
Best part, man.
So, Jimmy,
โอเค กลับบ้าน ครับ กลับบ้านแล้วก็ขึ้นรถของเราเองนะครับ
are you sure you are man enough? Take the wheel.
รถของเราเนี่ยสีขาว
Sure, okay.
แล้วเราต้อง
How about we fall through, huh?
ต้องส่งไหมเนี่ย เร็ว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 ช้าอย่างรามาแต่เหมือนว่าตัวละครเนี่ยจะทำเนียนกว่าเดิมอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนนะ ผมว่าเราสามารถไปทางลัดได้ หรือเปล่า
This chump change. How I'm gonna knock a bad, grown and sexy bitch if I ain't got a fat peas I?
ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ฮึบ
Who you trying to impress?
โอเค ตรง นี้ครับ
Your auntie Denise
มันมีทางลัด ใกล้ใกล้บ้านอยู่
with all that ass, nigga, she got ass.
ผมผมจำได้ คือเล่นจนชำนาญละเส้น ทางนี้
She grown, yeah. She grown into a fucking idiot.
หืบหืบเนี่ย ครับ
Why? No, she's sexy.
กลับถึงบ้านเลย
Sexy? She more like obsessed with sex, nigga.
ฮึบ มา
Nah, mad for the penis.
เรียบร้อยถึงบ้าน
That's exactly how I like my women.
กลับเข้าบ้านครับ กลับเข้า บ้าน
Man, shit, it's good to be home.
ฮึบ ถือว่าสวย โอเค
What's up? Can a hoe come up in your crib?
แล้วก็อ๋อข้อมูลอย่างหนึ่งที่
Man, fuck you. I see you at work.
ผมจำได้นะครับ คือ
No, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga.
การ ปรับปรุงเวอร์ชัน นี้เนี่ยเขาปรับปรุง
Maybe if you got rid of that old yee-yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick.
เอ่อเหมือน กับในเวอร์ชันของออนไลน์ด้วยก็คือทำให้ภาพสวยกว่าเดิม ผมอะส่วนตัวไม่ได้เล่น
Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon lawyer she fucking with.
ในเวอร์ชันของออนไลน์นะ ครับ ก็เลยไม่รู้ ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยใน เวอร์ชันออนไลน์ภาพเป็นยังไงนะครับแต่ว่าส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าเราเล่นภาค
Nigga.
Legacy มาเนี่ยเอ่อแล้วภาพมันก็ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ มันก็สวยอยู่นะครับ
Ooh,
ถามว่าแตกต่างจากเดิมไหม ถือว่าสวยกว่าเดิมนะครับ แบบ
oh, he
แบบที่ว่าถ้าสังเกตก็เห็นแหละ แต่ถ้าไม่สังเกตก็ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าผมเนี่ยไม่ได้เล่นเยอะแยะมากมายนะครับ ยังไม่ได้แบบขับรถเจอตอนกลางคืน เจอฝนตกเจออะไรอย่างนี้เลย ก็เลยอาจจะยังสรุปไม่ได้ว่ามันแตกต่างอยู่แค่ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเห็นความแตกต่างแล้วนะครับ ก็ยังไงเดี๋ยวผมเนี่ยอาจจะกลับไปเล่นเวอร์ชันเก่าก่อนนะครับ เพราะว่าเนื่องจากเวอร์ชันใหม่เนี่ยยังไม่ support เรื่องเกี่ยวกับ mod ภาษาไทยหรืออะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เวอร์ชันเก่าหรือ Legacy เนี่ยก็เล่นไปไกลแล้วใกล้จะจบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสนะครับ เล่นเวอร์ชันนี้ให้ดูนะครับ โอเค ก็ตอนนี้เป็นการสอนครับว่าเราสามารถมาเปลี่ยนชุดได้ที่ตู้เสื้อผ้านี้นะ แล้วก็เมื่อกี้เราต้องไปตัดผมใช่ไหมโอเค ก็สำหรับในภารกิจแรกนะครับ มาดูนิดนึงปึ๊บอ๋อ Focus Driver นะครับ ได้แค่ห้าวิอันนี้น่าจะต้องสิบวิหรือเปล่าไม่แน่ใจ Focus Driver ก็คือกดกด B นะครับ ในตอนที่เราเนี่ย อ๋อต้องใช้ เอาไม่ใช่ดิต้องบอกว่าตอนที่เรา ขับรถแข่งกับลาม่านะครับโอเคก็สำหรับใน อี พี นี้นะครับก็จะเป็นตัวอย่าง sample sample นะครับให้ดูภาพกัน ก็น่าจะเห็นความแตกต่างกันบ้างนะครับผมไม่ได้ทำแบบเป็น วี เอส เอ่อครึ่งครึ่งให้ดูนะครับระหว่างเวอร์ชันใหม่กับเวอร์ชันเก่านะครับแต่เห็นละว่ามันแตกต่างกันจริงๆครับ โอเคแฟรง
Franklin!
กลิ
Hey, what's going down, homie?
น
The market, my boy.
โอเคมีงานใหม่ครับ งาน ของซีเมียนนะครับน่าจะ
Liquidity's a bitch. Get over here so I can give you the new repo list.
เป็น ชิง
All right, dog.
ชิงมอไซค์หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ
I'll be around when I get a chance.
เป็นภารกิจต่อไปก็สำหรับใน อี พี นี้นะครับเดี๋ยวขอตัดจบไปตรงนี้ไม่มี อี พี ต่อไปนะครับแค่ลองให้ test ดูเฉยๆว่าภาพเวอร์ชันใหม่มันเป็นยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวผมจะรีบตัดรีบลงเลยกันแล้วกันนะครับโอเคก็สำหรับในการทดลองนะครับดูเวอร์ชันใหม่ของ Grand Theft Auto นะครับไฟล์นะครับเป็นประมาณนี้นะครับก็ยังไงก็แล้วแต่ สรุปเลยนะกัน ตัวสเปคนะครับก็สำหรับใครที่มีการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ เล่นได้สบายนะครับในระบบ โฟร์ เค ความละเอียด โฟร์ เค นะครับแล้วก็ตัวสเปคเนี่ยปรับสูงสุดก็ไม่มีปัญหาครับเล่นได้ลื่นๆเลย ซี พี ยู แทบไม่ขึ้นเลยนะครับแรมเนี่ยก็ก็ไม่ขึ้นนะครับมีการ์ดจอที่ขึ้นบ้างนะครับแต่ว่าไม่ peak นะครับไม่ peak ก็คิดว่ามันน่าจะขึ้นพอประมาณนะครับเฉพาะเท่าที่มีละกันนะครับไม่ peak แล้วก็ไม่มีแบบ frame rate ตกอะไรพวกนี้ด้วยนะครับเท่าที่ดูนะครับโอเคก็สำหรับใน อี พี นี้นะครับตัดจบไว้ตรงนี้เลยแล้วพบกันใหม่ใน ในตัวเกมหลักในเวอร์ชันเก่าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ